ริญทอง วิทยารักษ์ มื้อนี้ก็เพิ่นเฮ็ดหยังน้อ อันสองตายายนั่น ฮะ <laughs> โอ้ ยายซิมเฮ็ดหยังน้อบัดนี้น้อ เฮ็ดหยังยาย ตัดไม้บ่ โอ้ เอามาเฮ็ดฮั้วเนาะ ไม้ไผ่ ฮะ <laughs> เอามื้อละต้น <laughs> ค่อยเฮ็ดค่อยไป <laughs> ลูกนี้เบิดละ โอ้ เฮ็ดหยังเนาะตายายนี่เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ โอ้ เผาถ่านบ่มื้อนี้ โอ้ เป็นหยังคือบ่ไหม้มัน <laughs> เฮ็ดบ่ไหม้อีกแล้วเจ้านี่ โอ้ยเว้ย ไหนผิดพลาดแนวไหนอีก โอ้ ไหม้เบิดแล้วตัว
เข่งบ่ไหม้ดอก คันบ่ลงเข่ง ใส่แก๊บ
เออ เผาถ่าน ไหม้เบิดอยู่รอกงวดนี่
งวดหน้าบ่อยู่เสร็จ
<laughs>
ไม่ได้นำจัดการน่ะเนาะ
ไม้ขามบ่นี่
ขาม เครื่องไฟพร้อม เครื่องไฟพร้อมเลย
อ๋อ มันบ่ทันหมอดคักเนาะ อ้าว พ่อใหญ่กี้ไปไสล่ะ คือบ่เห็นมามื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่นา เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วครับบัดนี้ หญ้าแห้งหมดแล้วบัดนี้ นู่นละครับ ต่อไปก็พัดลมญาติกันนะบัดนี้ มันญาติโฮมกัน <laughs> ด้านหน้าก็เป็นเจดีย์หลวงปู่สวนครับ เจดีย์หลวงปู่สวน ฉันทโร วัดนาอุดม นาทมเหนือนะครับ บรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมง 9 โมงครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ทางด้านในก็เป็นหมู่บ้านนาทมใต้ครับ นาทมใต้ อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบล เป็นหมู่บ้าน นะครับ เป็นบ้าน หมู่บ้านของชาวบ้าน กวาดถ่านกัน แล้วจักเตาละไม้ต้นนี้ สี่เตา ห้าเตาแล้วบ่ ฮะ สี่เตา เนี่ย ยังได้บ่ไหม้ทำไม โอ้ย เอาจังซี่บ่ ยังกล้าดีเลย โอ้ พ่อใหญ่แสไปไสเนาะ เราก็บ่บรรยายให้เบิ่ง นี่ก็ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านนอกครับ หน้าแล้งแล้วครับ เดือนมกรา กุมภา มีนาก็ฮ้อนตับแตกแล้วแถวนี้ ตอนนี้กำลังเย็นๆ อากาศ บรรยากาศกำลังเย็นๆ อยู่ เอา อ๋อ มันไหม้ ม้วนบ่ไหม้ก็ไหม้ ม้วนไหม้บ่เบิดก็นะ อันนั้นก็บ่ไหม้ <laughs> พาเป็นฟืนเอาไง <laughs> พาเป็นฟืนยังดังกาดีแล้ว เออ ลูกมึนๆ กรอบแข็งดีปานนั้นเนี่ย
ความดีที่สุด ฟังดีปานยัง
ครับ ในม้วนนี่ต้องเอาเข้าอีกเทื่อเนาะ เอาอีกเทื่อหนึ่ง
ไหม้ปานใดอยู่
ไม่ไหม
ก็ไหม้ คันมันไฟมันโดโค้งแล้วว่ามันโดโค้งเค้ง อันนั้นมันน้ำมาอีกไหม
หรือว่าฟ้าวรื้อเกินไป
เออ มันโค้ง
มันบ่แน่นบ่
บ่แน่น
มันบ่เป็นระเบียบบ่
แล่นบ่ได้เด้ ไฟมันแล่นบ่ได้เด้ ไฟมันแล่นบ่ได้ มันก็จังซี่แหล้ว
ไฟมันแล่นบ่ได้แล้ววะ ต้องโค้งเก่ง
ตามบ่ได้
ครับ อันหน้ามาม้วนใหม่ก็เป็นไฟก็มีอยู่ ม้วนบ่ใหม่ก็มี โอเคครับ ครับผมเจริญทอง พิทุรักษ์ ขอปิดคลิปแค่นี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี้นะครับ สวัสดีครับ